และเราก็อยู่ในช่วง Ask Me Please นะคะคำถามที่ทุกคนฝากมา เราก็จะมาตอบคำถามกัน เริ่มที่คำถามแรก พี่กวางจิ้นกับมะปรางเหรอคะ มะปรางเหรอคะ มะปรางเป็นน้องที่น่ารักคนหนึ่ง แต่ว่า ตอนนี้ตัวจริงเขาตัวจริงของมะปรางคือตีชาเราก็เอาไว้ตีชาไม่อยู่แล้วก็มาเจอกันแล้วกันนะมะปราง บอกสเปคผู้ชายที่พี่กวางฝันไว้ สเปคเหรอ คิมเบอร์ลีแบรดพิตต์เราชอบผู้ชายที่แบบดูเป็น Family Man แล้วก็สามารถให้เราพึ่งพาได้ โอเคนะ ผิวหน้าพี่กวางดูชุ่มชื้น แถมไม่มีสิวด้วย พี่กวางดูแลอย่างไรคะ อย่างแรกเลยคือเราเราเป็นคนที่แบบแพ้ง่าย เราคือหน้าเราบางอะเรามันมันเหมือนกับว่าหน้าเราแพ้ง่าย เราก็เลยค่อนข้างที่จะพยายามไม่ใช้อะไรที่แบบมันเป็นเคมีมากมาย ก็ส่วนมากก็จะใช้อะไรที่มันเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ แล้วก็เป็นพวกที่ไม่ระคายเคืองผิว อย่างเงี้ยหรือว่าอะไรที่แบบว่าไม่มีเอฟเฟกต์แรงต่อหน้า อันนี้ก็จะใช้ใช่ ต้องเลือกด้วยนะ ทำยังไงถึงสูงคะ <laughs> น้อง เอาจริงๆนะความเรื่องความสูงหรือความเตี้ยพี่ว่ามันเป็นกรรมพันธุ์ของคนว่ะแต่ว่าเราสามารถสูงได้ ถ้าตอนเด็กๆอ่ะเราพยายามให้มันโตตามวัยแล้วกินอย่างถูกวิธีอ่ะอันน่ะอาหารครบห้าหมู่เราว่าเชื่อเชื่อเราเชื่อว่ามันช่วย พี่กวางทำไมต้องชื่อกวางคะ เอาจริงๆนะ พี่สาวอ่ะชื่อฝ้ายกับชื่อฝนใช่ป่ะทำไมถึงชื่อกวางเหรอ เป็นลูกข้างบ้านปะ ไม่ใช่จริงๆอ่ะชื่อฟางเฉลยแล้วกัน จริงๆชื่อฟางแต่ว่าชื่อฟางชื่อชื่อฟางมันเรียกยากก็เลยเปลี่ยนเป็นชื่อกวางแทนอ่ะพี่กวางสนิทกับใครใน The Face คะที่สนิทที่สุดเลยก็ส่วนมากก็จะเป็นทีมเรานี่แหละก็จะสนิทกับเจสซี่กับพี่น้ำหวาน อันนี้คือสนิทที่สุดเลย ขอสามคำให้ทุกคนในทีมลูกเกด strong strong แล้วก็ strong พูดยักษ์ใหญ่ <laughs> ไล่ยักษ์เล็กให้หน่อย ยักษ์ใหญ่ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก ลัก ลักไก่ไม่ใช่ <laughs> พอเถอะ ขอสามคำให้จีน่า สี่คำได้ปะ เธอเป็นของฉัน
เธอเป็นของฉัน
โอเค